เขาไปสื่อต่อให้รัฐบาลเขมรคือจะได้สองทางไง จริงๆแล้วก็ถือโอกาสเล่าให้กตชฟังนะ แล้วก็ได้แล้วไงเราเหลือ ใช่ไหมก็
ประมาณสี่สิบห้า
ก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งไม่น่าเกินหรอก
ผมเนี่ย
อ๋อ ตกใจ
เพราะว่าจะได้จะได้จะได้
แต่ของของราชการเปลี่ยนไม่เยอะ เอกชนเปลี่ยนเยอะ
อื่นก็คงขออนุญาตนะคะกล่าวต้อนรับนะคะท่านผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีก็ท่านรองอุดมเขตลาดนุ้ยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็
ผมกับ ท่านรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด นะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีของเรานะคะที่ทางสาธารณสุขของเราได้ใช้พื้นที่โรงพยาบาลอะไรเป็นตัวแทนในการที่จะ
ส่วนใหญ่ที่จะมาตั้งเนี่ยถ้าถ้ามีนะครับก็จริงๆมีติดต่อมาประมาณ สามสี่ โรงงาน
ว่าเราเราจะพัฒนาศักยภาพ ขึ้นไปให้ศักยภาพของเราที่จะพัฒนาต่อนะครับ ก็
ก็ดีนะฮะเป็นโอกาสที่ดี ทีนี้ในส่วนของ
เอาแล้วใครเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ข้าวอินทรีย์ซึ่งวันนี้ประธานกลุ่มทั้งสองเนี่ย
ธุรกิจชุมชนค่ะเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เริ่มต้นด้วยข้าวอินทรีย์ก่อนนะคะเราคือ
ก็อยากทำเกษตรอินทรีย์ ก็เลย
ครับ ครับผมธีรศักดิ์วิชัยครับเกษตร
กลุ่มลูกค้าหนูแบ่งเป็นสามกลุ่มค่ะส่งให้โรงงานแปรรูปที่ทำมะม่วงอบแห้งนะคะเพื่อส่งตลาดยุโรปแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เป็นตลาดพ่อค้าคนกลางค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นขายปลีก เกษตรกรรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นต้นน้ำตอนนี้หนูมีสมาชิกกว่าสามร้อยคนนะคะในในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เครือข่ายส่งโรงงานแล้วนะคะเป็นส่วนตกเกรด นะคะส่วนพรีเมียมเนี่ยหนูจะส่งจีนแล้วก็ส่งมาลีหนูไม่มี packaging แล้วก็ไม่สามารถไปแข่งกับตลาดที่เขาเรียกว่าเป็น
ภารกิจพิเศษ